หอมเหลืองสวยจังเลย ได้เยอะเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณยายมีฟักทอง อ่าคุณยาย ได้มาลูกหนึ่งแต่ว่าหั่นแกงไปครึ่งหนึ่ง ตอนนี้คุณยายอยากจะ กิน ขนมฟักทองนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ฟักทองนี้เหนียวดีมากเลยค่ะเหมือนฟักทองข้าวเหนียว แกงก็อร่อยวันนั้นคุณยายแกงใส่ ใส่หมู โหอร่อยมากเลย นึ่งกินก็อร่อย เปลือกเขาแข็งแข็ง ต้มเอา มันไวดี ใส่น้ำนิดหน่อย นี่ค่ะฟักทองคุณยายต้ม บด เนี่ยเอาช้อนมายีช่วง เขาร้อนๆแต่คุณยายไม่ยีให้มัน แหลกมากหรอกจะได้มีเนื้อฟักทองกินด้วย เดี๋ยวเย็นกว่านี้คุณยายก็จะขยำเอาเละแล้วเนี่ยเนี่ย แป๊บเดียวเอง ต่อไปคุณยายก็ มาผสมแป้งแต่คุณยายไม่มีแป้งเท้ายายม่อมคุณยายมีแค่แป้งข้าวเจ้า กับแป้งมัน แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยแป้งมันครึ่งถ้วย เกลือ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลใส่ไปเลย หนึ่งหนึ่งถ้วยน้ำตาลก็หนึ่งถ้วย กะทิถ้วยใหญ่ คุณยายใส่น้ำตาลทราย เห็นใน YouTube เขามีน้ำตาลปี๊บด้วยเขาใส่อะแต่ ทำกินเองง่ายๆเนื้อมะพร้าว ฟักทอง เดี๋ยวมาขยำตัวนี้ อุ้ยง่ายๆเอง อยากกินก็ทำง่ายมาก อืมใส่ให้หมดเสียดายฟักทอง อือหือ เหลืองสวย สวยมากเลย ให้เนื้อฟักทองเหลือหน่อยๆ นี่ค่ะคุณยายนึ่งถ้วย ถ้วยเนี้ยถ้วย ฟอยล์ ได้เยอะเลย ฟักทองครึ่งครึ่งลูก เอาเอาผ้ามาห่อ ไอ จะได้ไม่มีเหงื่อหยดลงไปที่ขนม อุ้ย อุ้ยสวยมากเลยค่ะ เนี่ยเขาแห้งดีด้วยนะเพราะว่าคุณยายเอาผ้าปิดฝาหม้อ ห่อฝาหม้อก่อน เพราะว่าน้ำมันจะได้ไม่หยด ใส่ บางทีคุณยายทำ ไม่ได้ห่อผ้า แล้วน้ำก็หยดใส่ อันนี้เอียงมากเลย ไม่เป็นไรโอ้ยแต่ดูสวย เหมือนในขนม เหมือนขนมตาลเลยค่ะ วันนั้นไป ร้านจีนไปเห็น ไปเห็นตาล ขวด เขาเอามาขายแต่แพงมากเลยคุณยายก็เลยคิดถึงว่าเออทำฟักทองดีกว่าเนี่ย มันก็สวย ดูค่ะทุกคน นิ่มๆแล้วก็ ร่อนดีมาก ไม่มีแป้งเท้ายายม่อม คุณยายว่ามันแข็งหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าคุณยายใส่ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วย แต่ว่า มันก็นิ่มดีนะ
So nineteen found last year.
นี่มาชิม คุณยายจะชิมดู
Western form of the Otago skink. And they're, they're black
เนี่ยนิ่ม
these larger cream blotches, and they, they grow up to
อืม อืมอร่อยแต่แข็งไปหน่อยคุณยายใส่
in, uh, in their natural habitat.
คิดว่าคุณยายใส่นี้เยอะ ฟักทองเยอะ นะฟักทองเยอะ
I asked Professor David
แต่ก็อร่อย
did our environmental plan what he most wanted, and he himself said reforestation, the beach, the kōwhai, the tōtara.
อืม อืม
We've been scarifying
ใส่กลิ่นใบเตยด้วยอร่อย
the hard coat off the outer layer of the seed.
อืม
We made it.
แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เยอะเลย